สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเราให้ไปเราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะแม่หมอสายมูสายฮาสายป่วงจ้ะใครสนใจสินค้ามูนะคะ หรือนะคะ สิ่งต่างๆที่แม่หมอมีไม่ว่าจะเป็นกำยานไม่ว่าจะเป็นหินแท้ ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งไทยและอินเดียนะคะ เรามีหลากหลายมากมาย ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะใครสนใจนะคะ เรามีโปรซื้อของแถมดูดวง โปรราคาย่อมเยาวหรือดูดวงฟรี แล้วก็มีช่องสีดำนะคะ เราไลฟ์สดที่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ผู้ใดสนใจแบบใดนะเสียตังค์ก็ทักหาแม่หมอนะคะ อยากดูพวกความบันเทิงก็ช่องนี้เลยนะ อยากดูฟรีก็ไปช่องสีดำค่ะนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านนะจ๊ะผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามกันและก็อยากเตือนภัยทุกท่านน้ำเด้อนะคะ แม่หมองามแต่งามวางามเหลือนะคะจนถึงขนาดมีคนก๊อปหน้าตาเอาไปเฮ็ดเป็นสแกมเมอร์หลอกลวงชาวบ้านชาวซองเขานะคะ เอาเป็นนั้นว่าก็อยากให้ทุกคนนะคะ ดูว่าเป็นเพจช่องของแม่หมอจริงบ่หรือว่าเขาใช้กลโกงแบบใดนะคะแม่หมอไม่มีนโยบายในการทักขอทักหลอกทักอันแอแอดอีหยังใด ๆ นะคะบ่มีนะจ๊ะมีแต่ลูกดวงทักมาอย่างเดียวนะคะ ฉะนั้นนะคะเอาเป็นนั้นว่า ระวังไว้ก็ดีนะคะ และก็ขอบพระคุณนะคะ ที่อยู่นำกันมานะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทุกท่านเลยนะ เอาเป็นว่ามือนี้กับเขาเรื่องกันเนาะสิเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลานะคะ มีคนอยากนะชัดเจนและเลือกคุณเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเบ้ยเขาเป็นไผเนาะมาเบิ่งกันเนาะนะคะ เป็นคนที่ตรงใจกับคุณไหมนะจ๊ะ เป็นคนที่ตรงใจ ที่อยู่ในใจคุณบอกมาเบิ่งกันนะคะ แล้วเขาเป็นผู้ใดเนาะนะคะ มาเบิ่งพลังงานของคุณคนนั้นเลยนะจ๊ะ เขาเป็นใคร ไพ่ใบแรกขึ้น Five of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนคนนั้นน่าจะรู้จักคุณมาก่อนนะ คนที่มีความขัดแย้ง คนที่มีประเด็นกัน คนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกไม่เติมเต็ม ขาดเขิน ขาดแคลนก็ได้หมดนะจ๊ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไพ่ใบที่สอง Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู น่าจะเป็นคนที่มีความขัดแย้งกันมาก่อนแน่นอน confirm นะจ๊ะ ธาตุไฟเมษคุณสองคนทะเลาะกันแหละ น่าจะเป็นไปได้ทะเลาะกันว่าเข้าใจกันนะ แล้วก็มีประเด็นกันอาจจะแบบคนหนึ่งทำงานเยอะอีกคนหนึ่งบ้าเงิน หรือไม่มีเวลาให้กันก็เป็นไปได้หมดนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อเขาเป็นยังไงอีก ไพ่ใบต่อไปนะคะ Eight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณน่าจะรู้จักกันมานานแล้วแหละ คนรักเก่าแฟนเก่าคนที่คุณดิวอยู่คนที่คุณอ่าเคยมีประเด็นกันก็เป็นไปได้นะ แต่คบกันมานานละบางท่านก็คบกันถึงแปดปี บางท่านก็แปดเดือนขึ้นไปนะคะ แต่เป็นคนรักเก่ากันแน่นอน คนที่มีประเด็นกันมาก่อนและรู้จักกันมายาวนาน พอสมควรประมาณนั้น Eight of Swords เขาเป็นคนที่มีมุมานะนะคนเนี้ย เป็นคนที่ถ้าได้คิดแล้วตั้งใจตั้งเป้าตั้งหน้าตั้งตาว่าเสียจังสี่ฉันถูกนะคะ ฉันก็จะโฟกัสสิ่งนั้นนะคะว่าง่ายๆเอาแต่ใจเจ้าของก็ได้หมดนะคะ อยากให้คุณเป็นในสิ่งที่เขาต้องการก็ได้หมดนะคะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบให้เขา control ก็ได้นะคะ The Magician เห็นไหมไพ่ขึ้นมานะคะ คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ความรู้การเรียนรู้การใช้ทัศนคติจะแตกต่างกันไม่ใช่ประเด็นนะคะ ฉะนั้นไพ่บ่งบอกน่าจะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่คุณรู้จักคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์แล้วมายาวนานพอสมควร และคุณสองคนน่าจะมีประเด็นกันจะได้กลับมาพูดคุยและเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเป็นคนที่มีประเด็นกันนะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่เป็นคนวันพุธก็ได้ เป็นคนทำงานสายนะใช้คำพูดหลักเป็นเด่น The Magician นะคะนะมาดูต่อค่ะการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร King of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ถือว่าดีนะคะ มีความชัดเจนให้แก่กันมีความหนักแน่นมีความเหนียวแน่นมีความ อ่า บโลเล่อะค่ะหนักแน่นและก็เชื่อใจได้ว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้ไว้วางใจได้นะไปต่อได้แล้วดีประมาณนั้นนะธาตุดินพฤษภกันมังกร The The Death ราศีพิจิกความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่เป็น Death Rebirth นะคะ คนรักเก่าแน่นอน confirm นะมาขอดูไพ่ใบต่อไป King of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะหนุ่มโสดหนุ่มหนุ่มหนุ่มสาวเจ้าสำราญชอบเที่ยวชอบเดินทางชอบใช้ชีวิตแบบ อิสระไปคนเดียวนะคะ Two of Pentacles การกลับมาของสองเราการกลับมาของสองเรานะคะ จะขอจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะไม่รีบจะ balance ความรักครั้งนี้ให้ดีถ้าเขากลับมาครั้งเนี้ยเขาสิเฮ็ดทุกอย่างให้ดีขึ้นบ่บ่เอาแต่ใจบ่ control บ่ควบคุม คนรักเก่าแฟนเก่านะประเด็นของเขาคือเขาอยากได้โอกาสเขาน่าจะรู้ละ ตอนที่ไม่มีคุณเขาน่าจะได้ไปได้บทเรียนหลายอะค่ะความรักคือถ้าหากเคยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำให้คุณเสียใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะทิ้งเทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใส่ใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่แคร์หรือคุณก็ได้เป็นไปได้หมดก็เลยเห็นเด็กคุณสองคนนะคะอัน มันบ่บ่ smooth ความรักบ่ราบรื่นความรักบ่เป็นไปตามที่คุณสองคนต้องการก็เลยแบบชนิดว่า มันบ่ราบรื่นมันก็สิทะเลาะกันทำให้ความสัมพันธ์จบไปแล้วแต่เขาอยากจะกลับมาทำให้ความรักดีขึ้นอาจจะไปเจอคนอื่นที่แย่กว่าคุณก็ได้นะคะหรือพอไปเจอคนอื่นแล้วนึกถึงว่าเฮ็ดกับคุณไว้จั่งใดแน่ก็เลยอยากกลับมาในความสัมพันธ์และอยากชัดเจนมีคุณก็เป็นไปได้นะได้หมดว่าซั่นเบ้ยบ่ธรรมดานะคะเรามาดูกันนะคะคนคนนั้นเขาเป็นไผว่าซั่น ไพ่ใบแรกขึ้นมา Ten of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นคนมีตังค์เป็นคนรวย เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้ หรือคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะจ๊ะ คนคนนั้นเขาก็รักคุณนะ ยังมีความมั่นคง ยังมีความเหนียวแน่น ยังคิดว่าคุณเป็นครอบครัวเขาอยู่นะนะคะ เบิ่งต่อค่ะ ไพ่ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ เขาเป็นคนเป็นรักแท้ที่ดีให้กับคุณได้นะ เป็นรักที่คู่ควรกับคุณได้นะคะ เป็นรักที่จะมาเติมเต็มให้คุณก็ได้ โดยบ่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้ เป็นรักที่เหมาะสมและคู่ควรประมาณนั้น Eight of Cups นะ ขอดูต่อค่ะ เป็นรักเก่าที่เคยเดินหันหลังให้กับคุณไป หรือคุณหันหลังให้กับเขาก็ได้ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ เลิกกันทั้งๆที่ยังรักอยู่ แต่ก็รักกันนะ เป็นรักที่ดีนะคะ เป็นครอบครัวกันนั่นแหละ แต่ก็จำเป็นต้องเลิกเพราะเหตุผลหนึ่งสองสามนะคะอ่าบ่รู้ล่ะสิเหตุผลอีหยังรู้ๆแต่ว่าเขากับคุณหันหลังให้กันโดยปัจจัยไม่ได้อยากเลิกนะคะ หรือคุณเป็นคนเลิกก็ได้ได้หมด แต่ตอนนี้ เขาอยากกลับมาชัดเจนเพราะอย่างล่ะคะ เพราะอะไรมาดูแซะไพ่ขึ้นมาเทนเขารักคุณค่ะ เขารักคุณอะมารักคุณในวันที่ที่สูญเสียคุณไปแล้ว มารักคุณในวันที่หลุดมือไปแล้ว มารักคุณในวันที่คุณเขาอาจจะไปเจออะไรมาเยอะก็ได้นะ ได้หมด และอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะบุ้ยพออย่างล่ะไพ่ขึ้นอะไรคะ The Empress คุณเกิดวันศุกร์ คุณเป็นคนที่มีความพร้อม คุณสวยหล่อเลือกได้ตอนนี้ คุณดูมีเสน่ห์มาก คุณดูน่าเข้าหา คุณดูน่าหลงไหล คุณดูน่าครอบครอง คุณดูน่าน่าน่ามี energy ที่ใครๆก็อยากเข้าหาประมาณนั้น เป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อม แถมมีตังค์อีกต่างหากนะคะ แต่คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรวย คุณโฟกัสที่ความสุขนะ มีเงินกินเงินเก็บเงินใช้ปัจจัยสี่ปัจจัยห้าพอจะประมาณนั้น แต่ยิ่งไม่โฟกัสคุณก็ยิ่งมีประมาณนั้นล่ะจ้ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ การกลับมาของเขาครั้งเนี้ยสิลงเอยกันจังได happy ending บ่อยากรู้เหลือเกิน Five of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมตุลกลุ่มความขัดแย้ง ความทะเลาะเบาะแว้ง ความที่มี energy ที่หันหลังให้แก่กันอยู่นะ จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง คุณจะหันหน้าคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คุณจะหันหน้าปรองดองกันอีกครั้งหนึ่ง เป็น twin flame ไปเลยจ้ะเห็นไหมเราสองคนใจสื่อถึงกันประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยบ่ธรรมดานะเนี่ย ขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะนะไพ่ใบต่อไป Seven of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะลงทุนมากขึ้น จะให้เวลามากขึ้น จะให้ใจมากขึ้น จะมีเวลาให้คุณมากขึ้น จะ support คุณมากขึ้น หรือทำทุกอย่างเพื่อคุณมากขึ้น ประมาณนั้นการกลับมาครั้งนี้นะ จากแต่ก่อนไม่เคยให้ Four Pentacles นะคะ จากแต่ก่อนอาจจะไม่เคยให้ อาจแต่ก่อนจะเป็นคนขี้เหนียวก็ได้ หรืออาจแต่ก่อนเป็นคนที่มัธยัสถ์ก็ได้ หรือเหตุผลอะไรใดๆได้หมดนะคะ หรือเป็นคนที่มีภาระเยอะก็ได้ไหมได้หมดนะคะ ฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้แม่หมอเชื่อว่าคุณเขายังรักคุณอยู่นะ แต่ก็ยังอยากลงทุนในความสัมพันธ์นั่นแหละรักถึงอยากลงทุน ก็เพราะรักค่ะถึงอยากลงทุนนะคะ เรามาดูต่อนะ Four Pentacles เป็นคนที่หาเงิน เก็บเงินกับเก่งบ่ค่อยใส่นะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักกินรู้จักใช้มัธยัสถ์ในนิดนึงนะคะสีคู่ควรกับคุณบ่ล่ะ ว้าว The Hierophant ราศีพฤษภเขาเป็นคนดีนะ เป็นคนดีโดยเนื้อแท้ก็ได้ หรือเป็นคนที่มีความอายุน้อยแต่หัวนิสัยอายุน้อยแต่ความคิดเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ เรียนสูงนะ เรียนสูง แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ค่ะ เก่งนะ เก่งรอบด้านเลย ประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยบัดธรรมดานะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ เป็นคู่ของเรานี้จะเป็นคู่อย่างไร Strength ราศีสิงห์คุณเป็นคู่ที่มีความแตกต่างแต่ลงตัวนะ เอามาเป็นคู่ก็ได้นะ มีอะไรที่สามารถไปนำกันได้ลงโตความรักของสองเรานะคะล่องต่อประมาณนั้นล่ะ มาเบิ่งต่อค่ะ Nine of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุลความรักครั้งเนี้ย รักสองเรา จะชัดเจนมากขึ้น เขาจะเลือกคุณมากขึ้นเห็นไหมชัดเจนเลย ต้องลงดาบบ่ลงดาบกับบ่ได้ละจ้ะนะคะ ต้องเป็นคุณเท่านั้น ถ้าว่าเป็นคุณคุณก็หลุดมือแน่นอนนะจ๊ะ Strength ราศีสิงห์คุณสองคนเห็นไหมเขาจะยอมคุณน่ะ การกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจะเลือกคุณแล้วค่ะนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะอ่าลงดาบลงมือแล้วจ้านะคะ Six of Wands การวางแผนอนาคตกับคุณแล้ว เป้าหมายมีคือทำอะไรเพื่อคุณบ้าง อนาคตกับคุณสองคนมีอะไรบ้างที่จะต้องทำร่วมกันประมาณนั้นแหละ และเขาจะทำอะไรให้คุณคุณจะทำอะไรให้เขาประมาณนั้นแหละจ้านะคะมาต่อค่ะอยากรู้อีก Knight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเขามี passion กับคุณนะ โฟกัสที่คุณเป้าหมายมีที่คุณเป้าหมายมีวิพุ่งส้นนะคะ คุณเท่านั้นที่เขาต้องการนะปัจจุบันนี้เห็นไหมวิ่งเอาแบบชนิดว่าหูหลูบเลยค่ะนะเป้าหมายมีกระโดดใส่เลยค่ะนะคะ แล้วเรามาดูต่อจะเป็นยังไง Ten of Swords เขารู้ว่ามันเหนื่อยนะ อาจจะมีอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะอยู่คนละทีอาจจะมีอย่างที่ต้องแก้ไขสถานการณ์อีกเยอะแยะมากมายนะคะเขาก็กลัวนะ แต่ท้ายที่สุดจะจบอย่างไรมาเบิ่งกัน อยากรู้เรื่องเกิด Nine of Cups นะคะหนุ่มโสดสาวโสดหนุ่มสาวหนุ่มสาวเจ้าสำราญนะคะเขาน่าจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดหนุ่มสาวเจ้าสำราญโฟแต่เป็นคนขอเป็นคนหาของถูกใจยากนะคะ เลือกเยอะเลือกแยะบ่ได้ดังใจยักเทีย ในเมื่อเลือกบ่ได้ยักเทียขอคบหลายๆคนในความสัมพันธ์ได้บ่ประมาณนั้นนะ ตอนนั้นนะคะ แต่ถึงเวลาต้องถึงเวลาก็ต้องเลือกแล้วค่ะบ่มีผู้ใดอยากบ่มีผู้ใดอยู่ในสถานะสามเราสี่สามสามคนในในความสัมพันธ์ได้ยาวนานค่ะ ถึงเวลาก็ต้องเลือกเห็นไหม Three of Cups นะคะ ฉะนั้นอ่ะมาดูจุดจบของเราสองคนหน่อย สิเป็นยังไงจุดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ สิเป็นยังไงแนวโน้มเป็นยังไงอยากให้รู้กันแบบชัดเจนกันไปเลยจ้ะนะคะ สิจบจังไดเนาะมาดูกันนะ อยากรู้เรื่องเกินไพ่เบลแรกขึ้น Two of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมการเริ่มต้นใหม่ ช้าแต่ชัวร์แต่มีความชัดเจนนะ Two of Swords นะคะ เห็นไหมค่อยๆค่อยๆคุย ค่อยๆแก้ใช้เวลาตรึกตรองแล้วสำเร็จนะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปเลยจ้ะไพ่ใบต่อไป The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนจริงคาดเดาคาดเดายาก เป็นคนที่สวย เป็นคนที่มีเสน่ห์ถ้ามัวแต่ซากระหลุดมือแน่นอน ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาต่อค่ะอยากรู้อีก ไพ่ The Star ราศีกุมภ์ คุณเป็นคนราศีกุมภ์ไหมจ๊ะ หรือเลือกที่จะอยู่สันโดษก็ได้นะ เป็นคนที่จะเลือกอยู่สันโดษอยู่คนเดียวบ่สนใจบ่โฟกัสความรักก็ได้ แต่เมื่อไหร่คุณบ่โฟกัสความรักจะไล่ล่าคุณ ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่โฟกัส คุณจะได้ความรักที่ดี ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่โฟกัสความรัก ความรักดีๆก็จะไล่ล่าเข้าหาคุณประมาณนั้นนะจ๊ะ เบยบ่ธรรมดาค่ะ ต่อค่ะอยากรู้เหลือเกิน King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ ถึงเวลาต้องเลือกแล้วค่ะ เขาคิดอยู่บ่ได้แล้ว ถ้าบ่เลือกอะไปใส่มาใส่บ่ได้หาทางออกบ่ได้แท้แน่นอนนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ขอดูจุดจบหน่อยซิจะลงเอยกันอย่างไร ปัญหาต่างๆกำลังจะแก้ไขได้เห็นไหม เปิดกำลังจะเปิดออกจากกรงค่ะ คุณกำลังจะเป็นอิสระ ปัญหากำลังจะถูกคลี่คลาย The Fool เห็นไหม คุณเป็นคนรักอิสระ คุณกลัวกับการผูกผูกมัด คุณกลัวกับการ commitment คุณกลัวกับการเริ่มต้นความรักใหม่กับใครสักคนหนึ่ง เพราะว่าถ้ามาไม่ดีคุณก็ไม่อยากเปิดโอกาสนะ เพราะคุณรักตัวเองอะนะ รักจริงรักจังรักชีวิตรักความสุขของเจ้าของ The Moon นะคะ เอาแนวนอนบ่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนอยู่เด้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากให้ใครคาดเดา ฉันไม่อยากให้ใครมาผูกผูกมัดกับฉันมาก เพราะว่าฉันเป็นคนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอยู่กับอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตโสดๆอยู่กับแบบสาย dark ๆอะนะอ่าชอบอยากไปวัดก็ไปวัด อยากไปเฮ็ดสวยก็ไป อยากทำอะไรที่คนคาดเดาว่าได้กลับไปประมาณนั้นล่ะนะจ๊ะเอ้ยบ่ธรรมดาเลยดิพลังงาน Three of Wands ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าเราไม่พูดคุย ถ้าเราไม่เจรจาสิไปกันต่อยาก แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่และยังอยากไปต่อ เห็นไหม The Chariot ไพ่ขึ้นมา คุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ค่ะ สองคน ต่อให้ดูเหมือนห่างเหิน ต่อให้ดูต่างเมิน ต่อให้ดูต่างคนต่างไม่ใส่ใจ ต่อให้ดูต่างคนต่างมีความรู้สึกว่า ฉันไม่เอาอะค่ะ แต่ท้ายที่สุดคุณสองคนก็ยังอยากไปต่อเห็นไหมไพ่ขึ้นเดินหน้า The Chariot เดินหน้าไปข้างหน้า มีเป้าหมาย มีเป้าหมายไว้พุ่งสนประมาณนั้นนะคะ มาต่อค่ะอยากรู้อีก มีโอกาสได้ไปข้างหน้าสูงค่ะ เขาจะเลือกคุณแล้วนะ The Chariot ราศีกรกฎนะ เป็น vice versa ได้นะคะ Knight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ ไพ่ขึ้นต่อให้มันเครียด แต่ก็ช่องทางมีเสมอ เครียด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิดช่องทางออกมีเสมอค่ะ บนโลกใบนี้ไม่มีทางตันค่ะ ไม่มีทางตันนะ ไพ่ขึ้นเห็นไหม King of Cup มีทางออกอยู่เสมอ ทุกอย่างมีทางออกเสมอค่ะ King of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ ขอดูจุดจบของคุณสองคนนะคะ จะได้ลงเอยกันแบบ Happy Ending ปะไพ่ขึ้น The World ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะกลับมาเริ่มต้นแบบชัดเจนและมั่นคงอีกครั้ง เพราะคุณเข้าใจว่าความรักคือการไม่ผูกมัด ความรักคือการปล่อยให้กันเป็นอิสระ ความรักคือการไม่ผูกติด ไปไสบ่ต้องไปนำกันทุกทุกที่ก็ได้นะจ๊ะ ประมาณนั้นมาขอเบิ่งอีกนะไพ่ขึ้น Eight of Pentacles คือการเริ่มต้นใหม่นะ ช้าแต่ชัวร์แต่แล้วมีความมั่นคงด้วยประมาณนั้น อ่ะ ขออีกหนึ่งใบแล้วก็หงาย Three of Swords ปัญหาเก่าๆ รักเก่าแฟนเก่า ความเจ็บช้ำเก่าๆ ต้องเกิดการแก้ไข และเลือกคุณประมาณนั้นนะจ๊ะไพ่ขึ้น เหนื่อยนะ แต่ท้ายที่สุดคุณก็รักกัน จะหันกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งไพ่ขึ้นบอกว่า ความรักเก่าแฟนเก่า แต่ก่อนที่เขาไม่เคยเลือกคุณ เขาไม่ชัดเจนกับคุณ ท้ายที่สุดผลสรุปสุดท้าย โชคชะตาก็ทำให้เขาสองคนกับคนเก่าไปไม่รอด ก็หันกลับมาหาคุณคือเก่านะคะ ความรักของคุณเลยได้เริ่มต้นใหม่ คู่กันแล้วกับคงบ่แคล้วกัน เขาจะเลือกคุณเป็นคนสุดท้าย ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่ามันเหนื่อย ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่ากลัวสิได้พ้อกันแต่ละเทียก็ยังยากนะคะ ทุกอย่างกลัวสิลงโตกลัวสิเฮ็ดให้คุณสองคนกลับมารักกันแบบ happy ending นะคะ คุณต้องใช้เวลานิดนึง แต่ท้ายที่สุดคุณก็ได้ครองคู่กัน เขาก็เลือกคุณ เป็นคู่ชีวิตประมาณนั้นนะจ๊ะ คู่กันแล้วกับคู่บ่แคล้วกันนะคะ อันนี้แม่หมอเชื่อนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่ ไม่ถูกขีด ไม่ถูกให้สวรรค์จัดสรรมาพ้อกัน เพราะว่าบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรคำว่า อยู่ดีๆย่างมาพ้อกันซื่อๆบ่แม่นค่ะ เขาขีดมาไว้แล้วค่ะนะคะ เขาจะทำให้คุณกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็รู้ด้วยว่าคุณกว่าจะกลับทำให้คุณกลับมารักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ง่าย แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ยิ่งเขาเป็นคนทำร้ายคุณเนาะนะคะ เห็นไหมต้องลงแรงต้อง take action ต้องทำค่ะ เขาจะต้องเป็นฝ่ายทำต้องเป็นฝ่าย take action เขาต้องเป็นฝ่ายทำให้คุณ cool down หรือเหตุให้คุณมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยิ่งถ้าคุณดีลกับคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาตินะ ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ คุณยังรักกันและเหนียวแน่นอยู่นะคะ ความรักครั้งนี้คือการประนีประนอมการพูดคุยการเจรจาต่อรอง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องเร่งรีบยิ่งถ้าคุณดีลกับคนไกล ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าอยู่ไกลกันบ่ค่อยได้พ้อกันนะคะ เอาใจซอยเด้อนะคะ เขาจะเลือกคุณค่ะ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมั่นใจ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความรู้สึกว่า การกลับมาของเขาครั้งนี้คือ safety การกลับมาของเขาครั้งนี้คือไว้ใจได้ การกลับมาของเขาครั้งนี้ไม่ได้ทำร้ายคุณ การกลับมาของเขาครั้งนี้คือจริงจังและจริงใจกับคุณสิแสดงออกมากขึ้น จะ show off มากขึ้นว่าเลือกคุณ แล้วก็จะยอมลงทุนกับคุณ และให้ความสำคัญกับคุณ ทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้ เท่าที่เขามี power เท่าที่เขามีศักยภาพว่าสั้นนะคะ แต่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 นะจ๊ะ อาจจะตรงของคุณหรือไม่ตรงกันได้ยิ่งอินไลน์นะจ๊ะแม่หมออินผู้เดียวกับพอแรงแล้วนะจ๊ะเอาเป็นว่านะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุด ฟังเพื่อเป็น guideline ฟังเพื่อความไว้เตือนสติเจ้าของนะคะ และถ้าผู้ใดนะคะ อยากติดต่อแม่หมอกดเข้าไปค่ะว่าที่ว่าเพิ่มเติม ใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์ไพ่ยิปซีทักหาแม่หมอ ใครอยากสอบถามเรื่องอะไรก็ทักหาแม่หมอนะคะ ใครอยากรู้อีหยังก็บ่อยากบ่ฮู้ว่าสิติดต่อได้ก็กดเข้าไปคำว่าที่ว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะเอาเป็นนั้นว่าขอบคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านเลยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเลยค่ะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้ะ